ถึงขั้นตอนสิใส่เห็ดแล้วพี่น้อง กดกวนตวดๆ แล้วพี่น้อง ใส่เห็ดเข้าไป มื้อนี้แกงหน่อไม้กินแลงพี่น้องจ๋า อากาศฝนตกริน แซะๆ ก็สิ ซดฮ้อนๆ ก็สิไคอยู่ตั๊ว ใส่เห็ดเข้าไป ปล่อยเห็ดเป็นจักหน่อยก่อน ยายก็สิมาเริ่มใส่เครื่องปรุงเด้บัดนี้ ใส่น้ำปลาร้าก่อนจักทัพพี แกงนัวๆ หน่อไม้มันหวานเด้นี่พี่น้อง หน่อไม้หวานเด้อ หน่อนางดินหวานๆ จ้า น้ำปลาจักเล็กน้อย ต่อไปก็จั่งค่อยจะซีมเบิ่งพี่น้อง เอาผงนัวใส่จักหน่อยก่อน ส่ำนี้ล่ะจ้า ซีมเบิ่งก่อน บ่ทันแล้วเด้พี่น้องจ้า บ่นัวปานใดจ้ะ หน่อไม้มันหวานเด้ หวานอีหลีพี่น้อง ยายก็สิใส่ปลาร้าอีกแล้ว คันเฮาซีมเบิ่งมันบ่แซ่บ เฮาบ่ทันได้นัว เฮาก็บ่ทันได้นั่นแล้ว เอาเลยนี่ นี่ ปานนี้ล่ะ ยายก็สิเอาผงปรุงรสใส่จักหน่อยหนึ่ง เพราะคนสมัยซุมื้อนี้ใส่ มักสิใส่แซ่บหลายเด้อ เด็กน้อยเด็กเล็กแซ่บ พี่น้องเอ้ย ยายก็สิเอาผักอีตู่ลงไปเลยจ้ะ นี่ ผักขาผักชะอมลงไปเลย เศษตะไคร้ตะข่าเอาไปเลย ใส่เบิดจ้ะ แกงกับยายโจมใจเย็นๆ จักหน่อยจ้า บัดนี้แม่เป้งพี่น้อง ฮังเดียวที่ยายบ่ทันได้ลงคลิปอยู่ นี่ เอาแม่เป้งใส่เลยเด้ ยามนี้เพิ่นบ่เปรี้ยวเด้อพี่น้องเด้อ มัน เพิ่นสิเป็นมันๆ เพิ่นบ่เปรี้ยวดอก โอ้ย บ่ได้เอากระซ้อนมาบัดนี้ คอยไฟเอาติ เบิดง่ายบ่ล่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไปเอากระซ้อนกันพี่น้อง ใส่กระซ้อนเข้าไป เทใส่กระซ้อนจั่งแล้วพี่น้องเอ้ย ของทุกอย่างซ้อนไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะเก็บไปเทื่อเดียวจ้า โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งเอาโลด นี่ โอ้โห เดี๋ยว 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 มาใกล้ๆ กันพี่น้องจ๋า บู๊ย ค่าแสงบ่เนาะบัดนี้เนาะ แดดส่องมาทางตะเวนตกเด้ บู๊ นี่ พุ้น แม่เป้งพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อย ซิมอีกก่อน โอ้โห ลวกลิ้นลูกลิ้นแล้ว เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บ